และวันนี้เป็น อี พี สอง ของฉันคือใครใน ROV นะครับผมนะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าในรอบนี้ใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ ROV ของจริงนะผม
แอดผู้หญิงไม่ได้ใช้เวทด้วยตัวอะไรวะเชี่ยแอบเปิดพจนานุกรมได้ไหม
นี่คือภาพที่พวกคุณไม่มีทางได้เห็นแน่นอนครับ
หัวจะโดนผู้หญิงคนไม่เป็น fighter ผมก็ตอบที่ฉี่ครับ
พี่วีบอกว่ามีความเป็นไม้ที่สุด
มีความเป็นไหม
ใช่
สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่ผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ผมก็มากับเพื่อนๆอีกแล้ว
และผมก็มาเล่นต่ออีก อี พี หนึ่งครับผม
เอาอีกเหรอ
เออ
ไอ้นี่ตกไอ้นี่โกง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 วันนี้เราอยู่กับ
กินง่ายครับผม
The Ped ครับผม
PJY ครับผม
และวันนี้เป็น อี พี สอง ของฉันคือใครใน ROV นะครับผมนะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าในรอบนี้ใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ ROV ของจริงนะผมกติกาเหมือนเดิมนะผมนะกติกาก็คือแต่ละคนจะได้แผ่นป้ายฮีโร่บนหัวตัวเองเริ่มถามคนละหนึ่งคำถามสลับไปเรื่อยๆจนกว่าจะตอบได้โอเคตามนั้นเดี๋ยวเราให้มือถือแต่ละคนเลยนะผมมา สามสองหนึ่ง
อืมอ๋อ
เชี่ยยากว่ะเอาจริงๆนะผมว่าวันนี้ผมเสียเปรียบสามคนอะที่ดูเหมือนไม่มีเลยนะไม่ตัววิเคราะห์ทุกตัวเลยเนี่ยก็เดี๋ยวเราเริ่มที่กิจก่อนเลยนะผม
นี่ป่ะ เป็นตัวละครผู้ชายเปล่า
ใช่
โอเค
ใช่ใช่ใช่
เป็นเผ่ามนุษย์ใช่ไหม
ไม่ใช่สำหรับกูไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เชียเลย
ทำไมมันยากขนาดนั้นเหรอวะ
มันยากสำหรับกูอ่ะ
มันยากหรือมึงกักมันยากหรือมึงกัก
เออมึงกักเปล่า
มันเป็นเรื่องของแบบสายเลือดนิดนึงอ่ะ
สายเลือดด้วยเชี่ย
เหมือนเป็นกึ่งกึ่ง
อ่ากึ่งกึ่งเฮ้ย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 สโคปกันเลยนะ
กึ่งกึ่ง ความเห็นมันความเห็นแบบไม่ตรงกันได้นะเรื่องพวกนี้
อ่า อ่ามึงมึง
ถามว่าเป็นสัตว์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีอาวุธหรือเปล่า
มีครับมีครับ
มีเชี่ยถามตรงกัน
เอ้ยมีมีมีไอ้เหี้ยแต่ใน
ถามตรงถามตรงถามตรงเลย
แอล วี มีอาวุธเกือบทุกตัว มีตัวไหนไม่ใช่อาวุธบ้าง
เป็นฮีโร่สาย
มีไหม
assassin หรือเปล่า
โอ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กล้าตอบว่าไม่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออกูว่าคนร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้น่าจะตรงกันหมด
ไม่ใช่
โอเคตามผมนะเมื่อกี้เหมือนไม่ใช่เผ่าคนอ่ะผมพอรู้ละเป็นตัวละคร taste ดีใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้ยใช่
ใช่หรอ
สำหรับกูกูว่า taste ดีอยู่
เฮ้ยอันนี้ถ้าไอ้เป็นบอก taste ดีนี่คือ scope แค่นะ
มันมันต่างคนต่างความเห็นไงสำหรับกูมันก็
เออ
taste
ไม่ใช่
มึงถามมึงถาม
ดีอยู่
ผมว่าไม่ใช่
คำถามแบบมันมันแบบ
ไม่ ไม่มันมันคำถามที่ดู
ต่างความเห็นได้อ่ะ
reaction คนได้ไง
อ่า
อ๋อ
อ่าสำหรับมึงคิดว่าไง
ใช่ปะอย่าโกหกนะครับเกมเนี้ย
ถ้าเท่าเท่าที่ดูในแอปดำเนี่ยไม่ค่อยมี แต่ถามว่ามันเท่ไหมมันเท่มากใครใครใครที่แบบเล่นได้อะ
เขาให้เขาถามเลยว่าเท่ไหม
ใครที่แบบเล่นเล่นตัวเนี้ยได้อะเท่
ไอ้ที่นี่ทำไอ้ที่ทำกูปวดหัวแล้วไอ้ที่ทำกูปวดหัวแล้ว
ของผมเนี่ยเป็นคนใช่ป่ะเป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อ่าผู้หญิง Mage มีสิทธิ์เป็น mage สูง
เป็น fighter ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันมันกึ่งปะ
ไม่
ไม่กึ่งไม่กึ่งไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่ fighter
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ภากิจบอกภากิจบอกนี้กูไม่เถียง
ใช้ดาบเป็นอาวุธเปล่า
อืม
ไม่ใช่ดาบ
เออน่าจะไม่ใช่ดาบไม่ใช่ดาบไม่ใช่
กูไม่ใช่กูไม่ใช่
เวียดใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่ดาบเหมือนกันแต่แบบมันไม่ค่อยชัวร์ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เยอะหลุดนะหลุดนะอันนี้หลุดนะ
เฮ้ยเย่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 
ไม่เชิงเป็นดาบแต่ก็เหมือนจะเป็นดาบโอเคโอเค
เย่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 
เป็นผู้ชายไม่ใช่แอดด้วย
ตัวนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมมึงบอกใช่น่ะกูรู้ไอ้
เออเออร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคงั้นตอนนี้ฟลอเรนติโนตัดละ
เป็น mage ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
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 โอ้ยงั้น scope แคบนะ
ตัวนี้เล่น roam ได้หรือไม่
ได้
ได้
ก็ได้ก็ได้แหละก็ได้แหละก็ได้แหละ
โอ้ my god
ไม่เชิงเป็นดาบเป็นตัวผู้ชายแล้วก็ไม่ใช่แอดครอบคลุมก็น่าจะเป็น fighter ถ้าผมเดานะเพราะว่ามันไม่ได้ถือดาบด้วยใช่ไหมมันอาจจะเป็นหอกหรือเปล่านะ
เหี้ย ทำไมแม่งวิเคราะห์กันจริงจังวะ
กูกลัวกินไว้เยอะ
skill ของตัวเนี้ย cooldown ไวใช่ไหม
โดยรวมถ้าโดยรวมสำหรับพี่นะพี่คิดว่าไว
ไวถือว่าไวเพราะว่า
แต่มันแล้วแต่มุมมองนะพี่ว่าไวอ่ะมึงว่าไง
ไว ไวถ้าถามว่าไวไหมพี่ว่าไว
อะไร
โอเค
เชี่ยคำถามนี้ไม่เคยมีใครถามนี่คือกูดาวไวเชี่ยโคตรตึงตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่มี mobility สูงใช่ไหม
Mobility สูง
ใช่
ใช้คำว่าสูง
เต็มสิบเอาไปแปด
ผมขอตอบครับ
เฮ้ยเอาจริงดิ
บัวมั่นใจ
กูเตรียมฟาดละ
ตอนเนี้ยกูรู้สึกว่า
ไม้อยู่ไหน
ผมก็มีความ ผมก็มีความมั่นใจนะแต่ว่าผมก็ยังไม่มั่นใจแต่ถ้าพี่มั่นใจขนาดนี้ผมก็
ไอ้เหี้ยกู กูกูชอบเสียงแฟนมึงบอกไม้อยู่ไหน
ขออนุญาตถือเลยละกัน
เดี๋ยวเกมมันไม่เร้าใจไม่จริงๆอ่ะกูรู้ตั้งแต่ไอเป็ดตกแล้วว่าเป็น taste ดี
จริงเหรอ
เฮ้ย
ใช่เพราะว่าจริงๆอะกิจอาจจะไม่พูดว่าตัวนี้เป็นตัว taste ดีบ่อยแต่มึงจะชอบพูดแล้วมึงเล่นแต่ตัว taste ดีเพราะฉะนั้นมันจะมีไม่กี่ตัว
เฮ้ยมั่นใจเหรอ
มั่นใจครับนั่นก็คือ เอลาดอครับผมเอลาดอครับผม
เอลดอครับผม
เป็นไงสุดยอดป่ะอันนี้อันนี้คือลุกลุกมือเพื่อดีใจกับกูใช่ป่ะ
เข้าตรงไหน พี่ ulti แอตติดแล้วพี่
อืม
พี่ลอง test ให้ผมดูหน่อยดิผมอยากรู้ความแรงอ่ะ
ฮะ
damage ของพี่อ่ะ
เป็นแอทิใช่ไหม
ใช่
สรุปมึงไม่เฉลยให้กูเลย
คำตอบคือผิดไงพี่
ไม่แต่ตอนนี้มันต้องเดาก่อนว่ากูเป็นตัวอะไรหันมา
กูยังไม่ทันตอบเลยเหี้ยแม่งตีแม่งตีกูไอ้เหี้ย
โอเคครับพี่เพชร
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
damage แม่งแรงมากผม
โอ๊ย
มึงถ่ายดิมึงถ่ายกูเป็นตัวอะไร
อ๋อ ไอ้ดอกฟลอเรนติโน่
เป็น support ใช่หรือไม่
ใช่
เป็นได้บ้าง
ได้ทำไมถึงใช้เป็นได้บ้างวะ
แต่ผมตอบใช่นะ
นี่มั่นใจมากตัวหนึ่งข้ามเลยครับไป
เฮ้ยไม่ตอบกูอยากตีมึงบ้างอะ
เป็นแท้งใช่หรือไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
นักแข่ง Pro League ใช้กันใช่ไหม
ใช่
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 กูเกลียดหน้ามั่นใจไอ้กิจไว้เย้ย ไอ้เย้ยกูแบบเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนักแข่งโปรลีกก็มา
ผมว่าผมรู้แล้วนะ
อ่ะโอเคตากู
แต่ผมยังไม่ตอบ
อ่ะโอเคกูโดนตีไอ้เหี้ยอ่ะฮีโร่ตัวนี้ต้องการ buff ฟ้าใช่ไหม
เยดโดคำถามตึงจัด
ไม่
อ้าว
อ่าต้อง
อ้าวนี่มันยากตรงนี้เลย ไม่เห็นเหมือนกันเลย
อ่ะกูจะตอบแบบเชิงลึกถ้าตามตำราดอยเซอร์ฮีโร่ตัวนี้เก่งมากและไม่ต้องใช้
เชี่ ตามตำราดอยเซอร์ด้วยสัตว์ไอ้ดอย
ใช่ว่า
จริงๆกูมีตัวหนึ่งปักอยู่ในใจแต่ว่าขอถามก่อนดีกว่าตัวละครนี้ใช่ fighter หรือไม่
ใช่
อืมใช่
ใช่
fighter เหรอ
เมื่อกี้หน้าหน้ากูก็มั่นใจเหมือนมึงเมื่อกี้
มึงใกล้มึงใกล้ได้แล้วเนี่ย
มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วจริงๆมันเหลือไม่กี่ตัวแล้วตอบเลยใช่ไหมผู้หญิงคนไม่เป็น fighter ผมก็ตอบที่ ฉี่ครับ
อันนี้เฉลยแล้วสัตว์ไอ้เหี้ยโอเค
มึงรีบเฉลยจังอะไอ้เหี้ยไอ้กูได้ลุ้นบ้างกินไอ้กูได้ลุ้นบ้าง
กูมา
พอดีมันลั่นไปหน่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมโยนบ้างก็แล้วกัน
ตัวอะไรวะ
อุ๊ย
ลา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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเป็นเด็กน้อยซะด้วย เดี๋ยวเอาอีกแค่คนละสองคำถามนะครับทุกคนแต่หลังหลังจากหลังจาก pjy นะทุกคนเราจะเอาอีกแค่คนละสองคำถามเท่านั้น
เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับถามเลยแล้วกันนะครับเอาแบบคำถามนี้เลยไอ้นี่ใช้หอกเป็นอาวุธหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไกลเลยว่ะเหี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่หอก
อีนี่เกือบนะเกือบนะเกือบนะแต่ไม่ใช่หกล้านเปอร์เซ็นต์กูแค่นี้
โดนแล้วนะเนี่ย
แต่กิจบอกว่ากิจจะตอบ
กิจโชว์ภูไปหนึ่งทีให้เขารู้ว่าเราคือโทหนึ่งเรา
ผู้ชายไม่ใช่แอดไม่ได้ใช้หอก เฮ้ย มันไม่ได้เรียกว่าหอกวะมันคือทวนวะ
เฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งคำถาม
เป็นผู้ชายด้วย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้
ทำไมมึงจะบอกมันแอคไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจะไม่รู้จริงกัน
ก็ไม่รู้จริงๆไง
โชว์หนึ่งข้อโชว์หนึ่งข้อ
เร็วมะ
ผิด
ไม่นะ
มึงคิดดูทั้งชีวิตมึงจะได้ตบกิจงายกี่ครั้ง
นี่คือภาพที่พวกคุณไม่มีทางได้เห็นแน่นอนครับ
หัวจะดุ้งเลยหัวดุ้ง
โทษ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  อ่ะกูดูเหี้ยอีกแล้วเนี่ยกูดูเหี้ยอีกแล้วกูดูเหี้ยอีกแล้ว
เหลือพี่เพชรสินะ
ฮีโร่ตัวนี้เป็น assassin ใช่ไหม
ใช่
ใช่
assassin มี buff ฟ้าหรือไม่มีก็ได้เชี่ยกูยังไม่ตอบเลยกูโดนตี
ขอถามว่าตัวละครสีแดงใช่หรือไม่
ใช่
อะไรคือตัวละครสีแดงวะพี่หมายถึงตัวมันมีสีแดงเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้ผู้ชนะมีสองคนใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่
เออ
โอเคโอเคสองคน
โทนอะโทน
กูว่ากูว่าใช่
โทนในใน original มันอะ skin original มัน
กูก็ใบ้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอีก
ไม่เป็นไรผู้ชนะมีได้สองคนไงไม่เป็นไรให้เดอะเป็ดไปก่อน
พวกมึงปั่นหรือไม่น่าเชื่อถือวะไอ้เหี้ยมึงทำให้กูไขว้เขวไอ้เหี้ยกูตอบเลย
มึง เฮ้ย
เพราะว่าในหัวกูมีตัวเดียวกูคิดถึงตัวอื่นไม่ออก Wonder Woman ครับ
ชัวร์นะชัวร์นะ มันแดงยังไงวะกูงงมากอันนี้กูถามก่อนมันแดงยังไงไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอ
อ่ะแล้วแต่มึงแต่มึงตอบแล้วว่ามึงต้องยืนยันก่อนถ้ามึงไม่ใช่ตัวนี้
เปลี่ยนเปล่า
งั้นงั้นงั้นกูเปลี่ยนอะไร ข้ามครับข้ามข้ามข้าม ไอ้เหี้ยมึงทำกูไขว้เขว
เอาเป็นตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอ่ะให้เป็นตัวหนึ่ง
ไอ้วอล safe กู play safe
นี่มันกลัวโดนตีนี่หว่า
อ่ะมึงพูดอย่างนี้กูตอบเวเลสยืนยันคำตอบครับ
ยืนยันนะ
พูดอีกรอบนะครับสามสองหนึ่ง
เวเลสเวเลส เวเลส
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูนึกตัวอื่นไม่ออกอ่ะ อ้าว ไอ้เหี้ย อาวี
โดนกับดักกูไปหนึ่ง
เป็นมนุษย์ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
โอ้โห
ไอ้ ไอ้เพชรมึงเหมือนมึงกับมึงขับอะไรเงี้ย คำถามสุดท้ายนะทุกคนถามปุ๊บตอบทันที
ขอลาหนึ่งนาทีพี่
เอ้ยหนึ่งนาทีแล้วไอ้เหี้ย เอาว่าไงครับเกินหนึ่งนาทีแล้วครับ
ตัวนี้มันเคยโผล่ใน teaser อะไรสักอย่างด้วยใช่ไหมหมายถึง teaser ของเกมอะ
ใช่เคยบอก
ใช่ใช่
โอเคตอบเลยใช่ไหม
ตอบเลย
ไอ้เหี้ยกูแม่งรู้อ่ะ
ชี้กล้องแล้วตอบเลยครับกินไงครับตัวอะไรครับ
สานิต
คำตอบไทยไหมครับ
มันเลือกด้วยเหรอพี่เพื่อผมตอบไปแล้วไง
อ๋อมันแล้วแต่ก็ไม่ได้บอกถูกหรือไม่ได้บอกหรือถูกหรือผิดไง
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ยืนยัน
สานิตนั่นแหละคิดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะ
อ่าอันต่อเลยครับตอนนี้เป็นคำตอบท้ายครับ
คิดคิดดีๆ
สานิตนั่นแหละ
คิดดีๆ
ช่วยนะ
ไม่รู้แล้วพี่มันไม่มีอะไรในหัวแล้ว
คำตอบสุดท้ายของกินงายก็คือ
สานิตสานิตสานิต
และคำตอบก็คือผิดครับผม ไม่รู้จริงหรออันนี้ไม่ตรงมากนะสามสองหนึ่งโอเมนนะ
ไม่รู้ ไม่มีในหัวเลย
ไม่มีหรอไม่แต่แต่คำถามที่กิจถามอะโปโปลี fighter ใช้ไม่ถืออาวุธที่แบบ
แต่รู้สึกว่ามันไกลป่ะ
ไม่
ไม่หรอ
ในหัวผมไม่อะตัวแบบตัวแบบถือหอกอะไรเงี้ย
ไม่พอพอบอก Pro League ทุกคนไม่แบบ พอ fighter Pro League ไม่มีอยู่โอเมนเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ใช่โอเมนอันดับหนึ่งเลย
ยอม
เกือบละเกือบละเกือบละ
ยังไม่มีในหัวเลยว่ะตัวเนี้ย
นี่แหละทุกคนพวกมือใหม่เงี้ยตอบไม่ได้หรอก assassin เข้าป่าได้มี buff ฟ้าหรือไม่มีก็ได้แล้วอยู่ในตำราดอยเซอร์ด้วยใช่ป่ะเป็นผู้ชายโอเคกูรู้ละไม่ใช่เผ่ามนุษย์มีตัวนี้ตัวเดียวแหละและคำตอบก็คือซิลครับผม เฮ้ยเชี่ยได้จะตื่นเต้นคุณมีสิทธิ์ถูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหน้าแจ็คอะมันตื่นเต้นแต่หน้าเมียมึงอะยิ้มแบบ
ไม่อาจจะยิงเพราะว่าถูกได้ไงอ่ะ
อ๋อ
ดูไม่ฉลาดเลยต้องถูกแต่ตอบถูกนะ
เดี๋ยวกูอะ mirror หน้าเมียมึงให้
ไม่ไปกูตลกกูตลอดแหละน้องกูตอบได้จริง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
กูมั่นใจซิลเป็นตอบสุดท้ายครับ
เพชรต้องเฉลยเท่านั้น
ฮะเพชรต้องเฉลยเท่านั้น
ในแอปดำอ่ะไม่ค่อยเจอแต่ใครเล่นได้อะแม่งโคตรหล่อเลย
โคตรหล่อเลยแม่งอวยสัตว์
เออหล่อจริง
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละเออกูเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเราได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนได้ไอ้เหี้ยกวนลิงไอ้เหี้ย ใช่ไหม
ใช่
ไอ้กูคองไอ้ แหมขำกูกูดูมึง
กูเลยอีกหนึ่งคำถามใช่ไหมมี
อ่า
skill วิ่งเร็วใช่หรือไม่
สำหรับกูกูว่าเกือบมันเหมือนมันเหมือนจะแบบประมาณนั้นอะมันเร็วขึ้นไหม
ไม่ มันเร็วขึ้นยังไงวะพี่
อันติมันเร็วขึ้นไหม
ก็เร็วขึ้นแต่
อันติ
ผมว่าวิ่งเอามันก็น่าจะเร็วกว่าอยู่ดีอะ
กูบอกแล้วเวเลสอะตอบอีกรอบนึง
อันติเพื่อนกูจะตอบคำถามเตอร์ทำไมวะ
ไม่ใช่วิ่งนะกระโดดเลยเฮียมันไปไกลเลย
ทำไมกูนึกไม่ออกวะ
อย่าว่าแต่มึงเลย
ไอ้เล่นอะไรไม่เคยตอบได้เลย
วันเดอร์เพื่อนวิ่งเร็ว
แต่มึงถามว่าตัวมันวิ่งเร็วหรือเปล่า
แล้วมึงแต่มึงบอกว่ากินบอกไม่ใช่แต่มึงบอกสำหรับมึงอาจจะก็มันมีพุ่งพุ่งนิดๆตอนที่กูตอบมึงปั่นกูด้วยเพราะมึงไม่อยากให้กูตอบถูกผมขอตอบเป็นวันเดอร์ครับ
เอาไว้มาเอาเพชรเตรียมเตรียมเลย ชัวร์นะ
ถ้าไอ้เพชรถือไม้กูถูกชัวร์
เฮ้ย
กูแอคเลย
เอาไปได้กี่ถือละยังมั่นใจอยู่ไหม
วันเดอร์ครับวันเดอร์
อาจีก็คำตอบท้าย
วันเดอร์วูแมนครับ
ถูกครับผม เยี่ยม
มันเหลือ
ปั่นไม่สำเร็จ
มันเหลือตัวเดียวแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงปั่นกู
กูสาจูมันได้รอบหนึ่งเลยเหี้ยเป็นเวเลสไอ้เหี้ยอันนี้คือคนที่ฉลาดที่สุด
skill เป็นเวทใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยคำถามมึงไม่เข้าอะไรสักอันหนึ่งอะ
มึงถามกว้างเกินน่ะไปให้คนละหนึ่งคำคนคนละหนึ่งเหรอปะ
อ่ะกิดไปก่อนอย่าตรงมาก
แอดวี
อุ้ยเหี้ย โอ้โห
กูนี่หลังตรงเลย
ก็ช่วยไงแต่มันก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะไม่
งั้นกูใบว่า
ดูไม่ค่อย
มึงชอบ
หล่อแอดวีมึงชอบ
เฮียละมีอยู่สองตัวตอนนี้ มูลาดมวยไม่ใช่เวทมูลาดเหรอ ไปมูลาดไปมูลาดไปมูลาด
จริงเหรอ
เออ
ชัวร์
เออพร้อมโดน
มึงตอบมึงวนทั้งหมดเพื่อมาตอบตัวที่ไม่ควรจะตอบได้ไหม
พร้อมโดนตีแล้ว
เอาจริงเหรอ
มึงคิดดี
เพราะอะไรถึงมึงคิดว่าเป็นมูหลาด
แอดวีหล่อ โลมได้ไม่ใช่ fighter ไม่ใช่แทง
อ่ะเอาเลยคำตอบท้ายมาคำตอบท้ายตัดเลยตอบไปเลยอ่ะคำตอบท้าย
มูลาด เออมูลาด
และคำตอบของ pjy มูหลาดถูกต้องครับผมไอ้เหี้ย
ๆสุดยอด
แล้วกูชอบตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงชอบใช้ลิงทุบมันไง
อ๋อ
เหี้ยใครจะรู้ไอ้สัตว์กูก็ไม่รู้หรอก
ไอ้เหี้ยกูต้องไปแบบไม่ตรงไอ้เหี้ยกินอะไม่ตรงเกิน
ไอ้เหี้ย ก็ไปสักไกลเลย
บอกแอดวีหลอกพวกกู
นาคอสไง
มันไม่รู้ไง
แล้วก็ลงได้
ไม่หรอก
ถามจริงถ้าไม่ได้ใบพวกกูสามคนที่ตอบที่อะไรได้ปะ
ไม่ได้กูจะไปตีมี่แล้วเมื่อกี้จำเป็น
และในรอบนี้นะครับทุกคนเราจะให้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นเราเพื่อความ hardcore นะครับผม สาม สอง หนึ่งเปิดตาครับ
เฮ้ย
อ่า
เชี่ย
อ่าฮะ
ยากว่ะ
โอเค
งั้นเรามาเริ่มที่ไอ้เพชรก่อนเลย
เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แสดง
เป็นตัวเมนกูใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าไปไว
ใบให้ด้วยว่าไม่ใช่เมนแล้วก็ขาขยับด้วย
อ้าวเหี้ยเหยียดนะเหยียดนะ เหยียดนะเหี้ยด่าว่ากูเล่นแต่ตัวแบบวิ่งขาตายเหี้ย
มันโรมได้หรือไม่
ไม่
เป็นมนุษย์ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
มนุษย์ผู้ชาย
เฮ้ยกิด
ไม่ใช่
เฮ้ย
ฮะเอาแล้วความเห็นไม่ตรงกัน
ไม่ใช่มนุษย์แสดงครึ่งมนุษย์
ตัวนี้เป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
โอเคกูรู้ละไม่มีตัวเมนกูเลยเหี้ยแต่กูเล่นแต่ผู้หญิง
เป็นตัวละครเมจใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเฮียไปไววะ
โจมตีเป็นเวทใช่ไหมมี skill เป็นเวทใช่ไหม
ใช่
นี่มาถูกทางนะ
โจมตีเป็นเวทใช่ไหมกูลองคำถามเลย
ใช่
ใช่
โจมตีเป็นเวทใช่ไหม
ครูครับมีคนรอดกันมา
ไม่ใช่เหรอเหี้ยอะไรวะ
โจมตีเป็นเวทใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเมนผมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้นี่เอามาถามอันนี้ของกูไอ้เหี้ย
ตัว main ผมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ main กูเหรอ
ไม่ใช่
ตัวนี้เป็น assassin ใช่ไหม
ไม่
อ้าว
ไม่ใช่ครับ
ศูนย์ละตอนนี้กูศูนย์ละ
ตัวนี้เป็นตัวเมนผมใช่ไหม
เออ
เออเหี้ยพูดยากเลยวะ
กูตอบว่าใช่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มีแนวโน้มมาเป็นตัว main มีแนวโน้มเออ
ตัวผู้หญิงด้วย
โอเค
มีแนวโน้ม
อาคิดว่ากิจเล่นได้อ่ะอย่างนี้เดี๋ยว
เอ้าสรุปมันเป็นตัวเมนผมหรือเปล่านี่
ก็คือเล่นได้ดี
เอาเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ คือมันไม่อยากตอบเดี๋ยวมึงตอบได้
offlane ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
mid lane ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
ใช่โอเค
โลมมิ่งใช่หรือไม่
ไม่ใช่ fighter ใช่ไหม
ไม่
เอ้ยใช่ปะวะ
กูว่าไม่
เออไม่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 
กลัวไหมกลัวไหม
ไอ้เหี้ยเป็นแอดแน่เลย
เข้าป่าใช่หรือไม่
ไม่ใช่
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 กูตอบไม่ใส่เพชรเยอะมากเลย
เออ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว skill แรก ซี ซี ได้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ไม่
ตัวนี้ถืออาวุธใช่หรือไม่ใช่อะใช่ถืออาวุธใช่ไหม
ใช่
ถือวุฒถือวุฒใช่
ถือครับ
เหี้ยแม่กูรู้ละ
ตัวนี้เป็นแอดหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่
เป็นครับ
เฮ้ยเหมือนกิจจะรู้แล้วนะ
เมื่อข้อแรกก็เหมือนรู้ข้อแรกก็เหมือนรู้ข้อแรกก็เหมือนรู้
มันมันครอบคลุมมากแต่ก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้มีปีก
มันครอบคลุมไม่รู้อ่ะ
กิจเครียดมาก
ใช่หรือไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
ไอ้เหี้ยเพชรนี่โคตรสิ้นหวังไอ้เหี้ยสิ้นหวังกันสัส
ไม่ไหวแล้ว
แอดผู้หญิงไม่ได้ใช้เวทด้วยตัวอะไรวะเชี่ยแอบเปิดพจนานุกรมได้ไหม ครอบคลุมมากถ้าเปิดก็คือน่าจะรู้เลยอ่ะ
เป็นตัวเน้น ซี ซี ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่เน้น ซี ซี เลยเน้น damage เดียวในหัวมีแต่ซาต้าตัวเดียวตอนนี้
ตัวนี้เป็น carry ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวเอาศูนย์เลยสัตว์ศูนย์เลย
ไม่ใช่ครับ
อ่า ไอ้เชี่ยถามอะไรดีวะ
<laughs>
อย่างน้อยมันมีชื่อขึ้นมาเด้งขึ้นมานิดนึงถามอะไรดีวะตัวนี้ใช้อาวุธหรือเปล่า
มีอาวุธนะมีอาวุธประจำตัวถือว่ามีอาวุธประจำตัว
อื ม ถือว่ามี
อ่าใช่ถือว่ามีใช้คำว่าถือว่ามี
ถือว่ามี
มันทำไมมันก้ำกึ่งจังวะ
ใช่ไง
ใช่มันมันเป็นอย่างนั้นจริง
ใช่
มันเป็นก้ำกึ่งอันนี้สองข้อสุดท้ายนะครับทุกคน
ๆมีซีซีหรือเปล่า skill อ่ะ
มี
นึกออกแล้วหนึ่งตัว
มีครับ
ไอ้กลิ่นนึกออกไอ้กลิ่นนึกออกไอ้เหี้ย
กูกำลังคิดอยู่ในหัวเลยว่าแบบ
กูนึกออกแล้วหนึ่งตัว
กูว่ากลิ่นกำลังเอามือถือส่องกับเลนกระจกกล้อง
เกี่ยวข้องกับการฮิวใช่หรือไม่
ไม่
ในหัวตอนนี้กูมีมากันก้าตัวเดียว
ตอนนี้แม่งไม่ใช่แม่งไม่ใช่แอดแม่งไม่ใช่ carry เอาไปยืน offlane ได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เฮ้ยถืออาวุธด้วย
ใช่เอาไปยืน offlane
เป็นล้านเลยเป็นล้านตัวเลยอยู่ดีๆด้วย
จริงๆเงี้ยมันรัด
เอ้ยมันไม่ใช่เพราะว่าพี่บอกว่าอาวุธมันก้ำกึ่งเนี่ยแหละก็เลยไม่มั่นใจ
เออพูดได้เราพูดได้
บัตเตอร์ไฟก็ไม่ใช่ก็พี่ถ้าถ้าผมถามว่ามีอาวุธไหมพี่น่าจะตอบว่าใช่ตั้งแต่แรก
ใช่ถ้าบัตเตอร์ไฟจะตอบว่าใช่
เออ
เราไม่โกหกเกมนี้เราไม่โกหกเราแค่ตอบไม่ตรง
ใช่ ไม่ปั่นด้วย
เออไม่ปั่นด้วย
อย่ามองกู อย่ามองตาได้ไหม
ถามไปแล้วใช่ไหมว่าไม่ใช่เวทอ่า
ถามก่อนถามก่อนถามก่อน
มันเป็นตัวตีใกล้
ใช่
ใช่
คำถามอันนี้คำถามสุดท้ายแล้วคำถามสุดท้ายแล้ว
ต้องตอบแล้วดิ อ้าว
ใช่
อีกคำหนึ่งเหรอเป็นตัวตีใกล้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยพอกูจะได้แม่งก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
พูดกำกึ่งตัวอะไรวะ
ตอบเลย
ตูเลนก็ไม่ใช่มวยไม่ใช่เพนไม่ใช่ว่ามันเข้าป่าได้ offlane ก็ไม่ใช่
ต้องตอบแล้วค่ะ
เราตอบแล้วต้องตอบแล้ว
เพตา
ถ้าเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ได้ครับ
เพราะอะไรคุณถึงมั่นใจเนี่ยครับ
นึกไม่ออกครับ
นึกไม่ออกและเพต้าเป็นคำตอบที่ถูกก็แชร์แล้วผิด
ถูกต้อง
ดูเลย
ไหนวะ
ลอริออนโอ้โหเหี้ย
ลอริออน
มีมีมีในหัวไหม
เออ
ไม่มี
เดี๋ยวนะขอขอทวนนะขอทวนทุกๆอย่างเป็นผู้ชายไม่ใช่
อ่ามึงแล้ว
main ไม่ใช่ mage เอ้ยเป็น mage mage ที่ยืนเลนกลางเป็นผู้ชายไม่มี skill เกี่ยวกับการ heal แต่อาจจะก้ำกึ่งมีคนบอกก้ำกึ่งตอนเนี้ยในใจมีจินน่ามังก้าแต่ทำไมถึงไม่ไม่ใช่มังก้ามังก้ามันชัดเจนเกินไปว่ามัน heal แต่ไม่ใช่ heal ขอถามว่าเกี่ยวกับไฟใช่ไหม
ฮะ
ไฟ
เกี่ยวกับไฟเอาแบบ skill เป็นไฟ
กูตอบไงไม่ได้ไม่ใช่ <coughs> ไม่มี
ไม่ใช่ skill ไฟตอนแรกจะตอบปู่ปู่อีกนิดนึกออกตัวเดียวคือมังก้ามังก้าตัวเดียวเลย
สามสองหนึ่ง
จินน่าครับ
มึงมึงมั่นใจมาก้าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้กูลองฉีกๆดูกูว่าจิน
กูให้มึงคิดดีๆให้มึงคิดดีๆรอบนึง
กูว่ามึงพยายาม
อ่ะลองทวนลองทวน
มึงพยายามปั่น
ก็กูไม่รู้ของกูด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
คือมังก้ามันชัดไปเว้ยมันชัดไปกูจินน่า
ไม่ให้ให้กิดใบอีกทีหนึ่งดีกว่าให้กิดใบอีกคำหนึ่งดีกว่า
คำตอบ
บอกเพชรตอนแรกว่าอะไรนะมันไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม
อ๋อ เกี้ยมันไม่ใช่มนุษย์ลืมข้อนี้ถ้ามันไม่ใช่มนุษย์ไอสัตว์ตัวอะไรวะก็มีแต่มังมังก้าเป็นตัวตลกไม่ใช่มนุษย์ยืนเลนกลางเปต้ามีมนุษย์หยิบขี่อยู่บนหัวแต่เปต้าไม่มี
อ่าให้ใจร้าวใบอีกหนึ่งคำ
skill heal แต่มีเพิ่มเลือดเด้งเกาะ
สิบแปด
อ่ะมา
นี่กูคิดอะไรวะเนี่ย
เก้า
สามสองหนึ่งศูนย์ตอบ
มังก้า
สุดท้ายไหมครับ
สุดท้าย
โอเคและไมกังก้าเป็นคำตอบที่ผิดครับผมจินด้าถูกและเยี่ย
เขาสุดลงพื้นยืนอยู่บ่ไหว
ทีนี้กูเราปั่นได้ปะ
มึงรู้ไหมจิน จินด้ามันไม่ใช่คนไอ้เหี้ยหูใช่ป่ะหู
กลับไปพูด กลับไปพูดคำถามเดิมแล้วปั่นได้เฉยเลย
หูมันเป็นเอวไหมหูมันหูมันยาวไหม
ไม่มันเป็น demigod พี่เป็นครึ่งเทพ
อ๋อเป็น demigod <laughs> ไอ้แม่มันปั่นใช่กูปั่นมึงไอ้เหี้ยกูปั่นมึง
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมครับคือความแค้นอ่ะมันส่งต่อเร็วมากเว้ย
จะบอกว่ามันเป็นพระก็ไม่ได้
ได้ได้บอกเป็นพาย
ความแค้นมันส่งต่อเร็วมากเว้ยลามึงเพื่อน
อ่ะกูกูไม่รู้เหี้ยเลยโปลีกหยิบลงไปใช้ใช่ไหม
บ่อย
ใช่
อุ้ยเหี้ย
บ่อย
บ่อยแล้วก็
โปลีกไปใช้อาวุธผู้ชายไม่ใช่ carry ไม่ใช่ roam ไม่ใช่แอดหยิบบ่อยด้วยเหรอ
โชว์เลยแบบตัวโชว์เลยอะ
ตัวโชว์ฟอร์เรนตัดทิ้งไปไม่ใช่แน่นอน ตอนเนี้ยคือต้องเป็นอาวุธแน่นอนเป็นผู้ชาย ซึ่งมาหลอดไม่ใช่ เพราะว่ามาหลอดมันเป็นปีศาจ
พี่วีบอกว่ามีความเป็นไม้ที่สุด
มีความเป็นไม้
ใช่
ฟอเรนติโน่ครับ
ใจร้าวเลย เดี๋ยวแล้วล่ะ
เฉลย
กูเฉลยได้เลยครับ
เดี๋ยวเหรอ มันกูยังไงอ่ะ
จริงมันจริง
หนึ่งใน
โอ้ย
ของจริง
มันเป็นของ
แต่มังว่าใช่ตัวเมงมึงอ่ะ
มีรับโอหรือยี่
ผมไม่ได้บอกตัวเมนพี่ผมบอกว่าพี่ไม้
ใครจะไปหลอกด่าว่ากูเป็นคนจีนไอ้ ไอ้เหี้ยชี้ ไอ้เหี้ยโป้ย จีนไอ้ กูน่ากูกำลังกูถามว่าเชื้อชาติอะไร
นี่มาถึงคนที่เครียดที่สุด
ส่งต่อครับ
เครียดสุดแล้ว
เครียดเลย มันใช้เลือด
ขอไปรอบหนึ่ง
ฮะ
มันใช้เลือด
ไม่ใช่
อ่าเครียดนึกไม่ออกแล้ว
ขอไปรอบหนึ่งนะ ให้คนดูเห็นด้วย
คุณใบท่ามันก็รู้ดิ
ไม่ไม่
อะไร
แค่นั้นแหละ
อะไรคืออะไรวะ
ถ้าเฉลยกิจจะเข้าใจ
ลูฟี่เกียร์สี่
ไปลูฟี่แล้วล่าสุด
ถ้าเฉลยกิจจะเข้าใจ
มันมีมันมีแปลงร่างแน่เลย
ล่าสุดตอนเนี้ยล่าสุดตอนเนี้ยพี่
ล่าสุดตอนนี้
พี่รู้แน่นอนที่เราเพิ่งดูกันมา
ว่าเยี่ยนี่จะเฉลยอะไร
เฮียอะไรวะเพิ่งดู
ไปเลยไปเลยไปเลย
อุดปากเอกอุดปากเอกอุดปากเอก อุดปากเอก
เพิ่งดูกันมาเพิ่งดูกันมาดูอะไรวะ ตอบเลย
อ่ะ
อ้อย
ชัวร์ชัวร์หรือเปล่าชัวร์หรือเปล่า
เออ มันนึกไม่ออกละ
เพราะอะไร
เพราะว่าตอนแรกผมนึกในหัวมันคือซีเนเทีย แต่พอถามว่าไม่ใช่เลือดปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วพอ
แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรลูฟี่
ก็มันยาวไง
กูก็ยาว
ก็มันยืดแขนไง
ชัวร์ป่ะคำตอบท้ายหรือเปล่า
เออตอบเลยอ้อย
และอ้อยของกิจงายเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับผมเชียร์ว่ะ สรุปคือข้อเมื่อกี้มีคนที่ตอบถูกเป็นกิตงายคนเดียว
ครับ
สรุปคะแนน
แสดงว่าคนที่ตอบไม่ถูกเลยคือไม้ใจร้าวคน
โอ้ยแพ้อันนี้ก็ผิด
ไม่ข้อหนึ่งไงเป็ดตอบ
ข้อหนึ่งผมถูกครับ
อ่ะสรุปคะแนน
อ่ะสรุปคะแนนผมเป็นกิตงายไอ้กูว่านับกูไม่ถูกคนเดียวก็ผมแค่นั้นแหละ ไม่แต่มันรายการกูไงถ้ากูชนะกูก็ดูคนก็หาว่ากูโกง
อ่ะฮะ ไม้เป็นคนที่ฉลาดมากแกล้งโง่ไม้ไม่ได้โง่นะวิเคราะห์ได้ถูกต้องไม่ได้โง่ไม่ได้คิดไม่ออกไม่ได้แบบดูแย่เลย
แหมพ่อจินดาพ่อจินดา
บอกมึงนั่นแหละไอ้ไม้เอามา
โอเคงั้นขอบคุณทุกคนมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย